ปมปัญหาจากคุณพามิลา กินเซนัน เมืองโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา พระคริสตธรรมคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 1 คำตอบอ่อนหวานช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป แต่คำกักขระราวโทสะ ครอบครัวและเพื่อนๆของฉันชอบผ้าพันคอไหมพรมที่ฉันถักให้ ฉันพยายามหาด้ายไหมพรมที่อ่อนนุ่มที่สุดและสีสันสวยงามมาถักเป็นของขวัญให้พวกเขา ด้ายไหมพรมที่ซื้อมามีลักษณะเป็นใยไหมและขดเป็นเกลียว จึงต้องนำมาม้วนเป็นก้อนกลมก่อน เพื่อไม่ให้พันกันยุ่งเหยิงเวลาถัก ถ้าฉันกระตุกแรงๆจะกลายเป็นปมแน่นแกะออกยาก แต่ถ้าฉันเอาใจใส่และสังเกตให้ดีว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้ว ปมที่เกิดขึ้นจะคลี่คลายไปเอง บางครั้งความสัมพันธ์ของฉันดูเหมือนจะยุ่งเหยิงโดยไม่มีเหตุ ฉันจึงระมัดระวังเวลาพูดคุยกับผู้อื่นโดยคิดถึงพระธรรมสุภาษิตที่ว่า คำตอบอ่อนหวานจะช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป แต่คำกักขระราวโทสะ ดังนั้นเวลาที่มีคนทำให้ขุ่นเคืองใจ ฉันจะระวังไม่ด่วนตอบโต้ แต่จะดูให้ดีว่าความยุ่งยากนั้นจะมีปมที่แฝงอยู่ในความสัมพันธ์ของเรา ทำให้ฉันไม่โต้ตอบด้วยคำหยาบคายหรือด้วยน้ำเสียงแสดงความไม่พอใจ วิธีที่เราโต้ตอบด้วยความเจ็บใจทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นและกับพระเจ้ามีปัญหา ถ้าเตือนสติโดยพระธรรมสุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 1 แล้ว จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเรามีโอกาสงอกงาม และทำให้ชีวิตของเราราบรื่น ข้าแต่พระเจ้าโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเอาความรักความเมตตาของพระองค์เป็นต้นแบบในการพูดจาปราศรัยกับผู้อื่น และให้ข้าพระองค์ระมัดระวังปากมิให้พูดสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นหรือตนเองเจ็บใจ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ข้อคิด ด้วยความช่วยเหลือของพระเจ้า ข้าพเจ้าสามารถพูดให้คนอื่นมีความสุขได้ เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนๆที่ขัดใจกัน